ครับสวัสดีครับพี่น้อง สู่ขู่สู่คนครับ เจอกันครับกับช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับรอบเด็กเนาะครับเนาะพี่น้องครับรอบประมาณทุ่มกว่าเนาะครับเนาะ ครับวันนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลถือโอกาสดีๆมาลองวาวให้มึงเด้อครับพี่น้องครับ เป็นวาวตัวใหม่ครับพี่น้องครับขนาด150เส้นสีส้มครับ วาวตัวนี้นี่เพิ่งติดแล้วครับเดี๋ยวพี่ดักไอ้ดึงเสือกไว้เลยเดี๋ยวผมจะถือลงไปลุม ครับ ครับเดี๋ยวมามึงกันครับว่า เดี๋ยวผมพลิกหางก่อน เดี๋ยวมามึงกันนะครับพี่น้องครับสำหรับวาวตัวใหม่ครับหลังจากผมเรียนวาวไปแข่งวาวมาอยู่บ้านหนองหอครับผม ครับอำเภอ วารินชำราบครับ ตำบลคูเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะครับก็ได้รีบกลับมาเฮ็ดวาวให้ พี่น้องเพิ่นครับ ครับ นี่ครับตัวใหม่ครับ150เซนติเมตรครับเพิ่งติดแล้วครับเฮ็ดธนูแล้วใหม่ๆเลยเนาะครับเนาะ มื้อนี้ลมดีครับสวัสดีทุกคนนะครับที่เขามารับชมครับผมครับตัวใหม่ครับ <laughs> ว่าสิเอา ครับ หมู่บ้านนี่ไปแข่งวาวอยู่นั่นครับโอ้ยไปแบบกระทันหันแห้งครับพี่น้องครับเตรียมตัวบ่ได้เตรียมตัวหยังเลย คันว่าภาษาชาวบ้านก็คือว่าไปแบบจับจูดครับ <laughs> ครับ แต่กะ ได้รางวัลเล็กๆน้อยๆกลับขึ้นมาครับแต่ก็บ่หลายครับ แต่ก็ ลึกๆในใจก็มีความดีใจจักหน่อยอยู่ครับเนาะ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับก็ปล่อยลมดีครับอุบลโคตรดีเลยครับพี่น้องมึงลมครับ เดี๋ยวบ่าวเจ๋งคนอุบลสิทายงานให้บ่าวตัวนี้ให้มึงเด้อครับพี่น้อง ครับ มึงครับ150มาครับเพิ่งติดแล้วใหม่ๆเลยครับสีส้มเด้อครับเด้อชัยภูมิปล่อยแล้วครับจวดครับ ครับ ครับผม สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับครับสูตรหัวกระสุนเด้อครับพี่น้องใบนี่ฮะ แต่ พี่สายไอ้ เดี๋ยวนะครับพี่น้องพอดี ครับพี่เสกครับพี่สวัสดีครับร่มดีป่ะครับดีครับพี่เสกครับพี่เสกผมว่าผมจะเฮ็ดให้พี่อยู่ครับเมื่อวานนี้พอดีโทษได้หลายเด้อครับผมไปติดแข่งวาวแบบกระทันหันนะพี่เดี๋ยวผมจะจัดการให้พี่นะครับเด้อพี่เสกครับมื้ออื่นนี่แหละครับ พี่เสก เดี๋ยวครับพี่น้องแป๊บนึงนะครับขออนุญาตครับพอดีมึงฝากกันครับ ฮะ ครับพอดีวาวพี่น้องเพิ่นแลนนะครับแลนนับกันเนาะครับวาวหมุนครับพี่น้องเพราะว่าวาวบ่มีหางครับแต่ปลูกบนอันตรายครับจังหน่อยครับ บ่เป็นหยังครับเรียนนับกันครับ คิวยังหลายบ่ครับโอ้พอหลายอยู่ครับ เอาบ่เอาบ่ เอ้า ขึ้นแล้วพี่น้อง ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปหาพี่เพิ่นครับ ว่าวแม่ลูกครับ ตัวนี้อยากดันไปทางปีกแข็งจักหน่อยเด้อครับพี่น้องรับลมแห้งครับผมสวัสดีครับทุกคนครับผมที่เข้ามารับชมช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลเด้อครับพี่น้องครับ ครับ ครับ สวัสดีครับอ้ายไส้พี่ นิรพลครับจาก จังหวัดศรีสะเกษครับเมื่อวานเพิ่นก็ไปแข่งว่าวกับกันครับนอนอยู่กินกับกันครับครับ ครับเพิ่นพี่เพิ่นก็ได้เอาว่าวไปครับเอาสนูไปสุดยอดคือกันครับ ครับได้ที่มาคือกันเนาะครับเนาะ นี่ครับตัวว่าวพี่น้อง นี่ครับกำลังขึ้นครับ ครับ พอดีพื้นที่แลนมีพื้นที่มีจำกัดนะครับพี่น้องเพราะว่า พอดีมีว่าวเยว่าวอยู่เทิงครับว่าวจุฬาครับขึ้นดีครับนิ่งครับตัวหนึ่งแล้วก็ว่าวน้องเจมครับ ว่าวน้องเจมครับ ว่าวน้องเจมครับ เจ้าของช่อง YouTube เจมเสือกยุงครับ ครับ กกสมโอ กกสมโอบ่ เอาบักแม่มันจะปลูกเสล่ะ ครับกำลังขึ้นไปครับ ครับครับว่าวกำลังไล่เด้อครับพี่น้องครับ ปุ่นครับนี่ครับ พี่รักมันกำลังปล่อยเชือกครับว่าจะสั่งว่าวต้องรอคิวบ่ครับต้องรออยู่เด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าช่วงนี้คิวผม กะค่อนข้างสิหนาครับผม ครับ ติงคิงบ่ค่อยได้ปานใดครับช่วงนี้ครับ พอดีมีตกหล่นกะ พยายามที่เฮ็ดให้เพิ่นให้เร็วที่สุดครับ ครับแต่บางเทื่อก็บ่ได้เฮ็ดแค่ว่าวอย่างเดียวผมก็เปิดร้านอาหารเนาะครับเนาะครับนี่ครับให้พี่รักเพิ่นไล่ให้เด้อครับ ครับ ครับแต่มีวาวตัวหนึ่งครับผมแนะนำครับเป็นวาวขนาดใดไหน150 เส้นครับพี่น้อง2ห้องครับผมเอาไปแข่งเมื่อวานนะครับวาวนี่ขึ้นดีครับ ครับตัวสีน้ำเงินครับผมรับประกันเลยว่าวาวตัวนี้ขึ้นดีแน่นอนครับสำหรับใครอยากเอาไปเล่นเนาะครับไปร่วมกันสืบสานอนุรักษ์นะครับวัฒนธรรม ครับกะทักเขามาได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นด่วนๆครับ ลมกำลังดีนะครับทักมาเลยครับผม พร้อมที่ส่งให้พี่น้องไปเล่นร่วมกันเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับคุณนิติกรครับผมครับ
มัดบ่ ยาวไหมยาวอยู่ดิ
ฮะ
เอามัดอยู่สั่นวะ
เนี่ยบ่ ตั้งเข้าไหมเนาะ
ว้า
ตามพี่อนันต์
แน่นอนอยู่ สั่น
<laughs> ไป
สมโอบ่
สมโอก็ได้ปะ ครับ ไป เดี๋ยวจีทำการขึ้นไปผูกวาวได้ครับพี่น้องบ้านนี้ครับพอดีว่าวตัวนี้ผมก็ลองให้พี่น้องทั้งจังหวัด อำเภอห้วยประทับมีบ่ไอ้ ศรีสะเกษมันบ่ ครับจังหวัดศรีน่าจะเป็นจังหวัดศรีสะเกษครับไปร่วมกันสืบสานครับเนาะ ครับพี่นิกกี้ครับพี่นิกกี้คันผมจำบ่ผิดเนาะครับคันจำผิดจำชื่อผิดเว้าผิดก็ขอโทษ ขออภัยหลายๆด้วยครับพี่น้องครับไอ้ ได้บ่ นิ่งเนาะตัวนี้เนาะ อย่าขาดให้พอเด้อลูกมาเลี้ยง ครับ ว่าขาดนี้บ่ได้ย่านมันได้ครับพี่น้องได้ย่านไปลงบ้านลงเฮือนลงซ่านเพิ่นครับ ครับจะมีปัญหาเนาะครับเนาะ ครับ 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 ขึ้นง่ายหน่อยตัวนี้เนาะว่าวจุฬา ว่าวจุฬา ปีกกว้าง ปีกกว้างขึ้นดีป่ะครับอ๋อ <laughs> ถามผมแบบนี้ผมก็ตอบยากได้ครับเอาเป็นว่าอยู่ที่กำลังปีกการเหลาเนาะครับเนาะ ครับคันเหลา ได้สวดทรงกำลังปีก พอดีกะ อันนี้ครับกะขึ้นดีครับผมปีกแข็งหลายก็บ่ดีปีกอ่อนหลายก็บ่ดีครับพี่น้องมีแต่แนวบ่ดีครับเอาเป็นว่าตั้งอยู่ปีกกลางนะครับว่าวจุฬาครับ ห้วย ประทับแม่นแม่นครับช่างเจ๋งใส่เสียกเจอได้ทำสนุครับ เบอร์ใดเบอร์12ครับผม 1,140
พออีกเด้พออีกเนาะ
ไปก็ได้ สั้น
สั่นเลยวะ
ขึ้นละ พี่ว่าบ่มีหางโอ้ว่ามีหางตัวนั้นบ่อ้าย
ตัวที่มันลงอยู่
มันซับมาฟังเลยล่ะ
มาฟังกัน ที่ว่าเฮาไอ้ตัวบ่อยไอ้ว่าลง
ฮะ
มันมาฟังนี่ฟัง
จังเอาลงเนาะ
ที่ว่าไอ้รักเอาว่าเอาลงได้จำ
ครับช่างเจ๋งใส่เสือก ครับ ขอนแก่นมาจาขึ้นแล้วครับโอ้ครับสวัสดีครับคุณวรยศครับสุดยอดครับผมอุบลขึ้นแล้วเด้อครับพี่น้องครับ พ่อละไอ้สูงแห่ง
อ๋อ ฟังเฮือนดาบเสือบ่เนี่ย
โอ้ขึ้นดีเถอะว่าตัวนี้วะ ขึ้นดีหน่อยเนาะ <laughs> เสียดายดิ วันนี้ ครับ มาเดี๋ยวผมจะดึงให้อ้ายคนนี้
ลมมันบ่ดี
ครับ แล้วตัวนี้ไปพอได้รุ่นนี้เนาะไอ้ปลูกสองอันสองอัน ไอ้ลืมปลูกอันหนึ่งนี่เสือกเส้นหนึ่ง
นี่ข้างใต้
บ่นี่ไอ้ต้องจับสองเส้นปลูกใส่กัน
นี่บ่
แม่น อำเภอบุณฑริกบ่มีลมเลยครับอุบลอำเภอเมืองครับมีเด้อครับพี่น้องแต่ก็บ่แห้งครับเต็ม10ผมให้สัก6ครับตอนนี้ แต่ก็พอสามารถลองว่าวพอได้ให้พี่น้องเพิ่นรับชมคลิปดีๆครับได้อยู่เนาะครับเนาะ ครับ ครับ โอเคครับโอเคครับลองผ่านเรียบร้อยครับนิ่งครับตัวนี้รับประกันครับ ว่าวธนูเนาะครับเนาะครับ นิ่งก็ว่านิ่งครับบ่นิ่งก็ว่าบ่นิ่งครับเนาะ ครับ ครับขึ้นโอเคครับผมโอ้แบบนิ่งเลยครับพี่น้องครับ โอ้ยหน่อยเนาะ อาจจะท่านว่านเนาะ <laughs> คันว่านนี่อาจจะเอาตัวนี้ไปแข่งนะครับ
เดี๋ยวว่ากันลมบ่ดีทำตัวนี้ทำมันนี่
ครับโอ้แต่มันก็ขึ้นดีดีดีตัวนี้
สั้นเนี่ยสั้น
พี่น้องครับมึงครับ แบบสั้นเนี่ยครับ
สั้น
<laughs> ครับ โอเคครับ เอาเป็นว่าแค่นี้เนาะครับเนาะผมมาสิไปเฮ็ดธนูต่อแหละครับเฮ็ดธนูว่าจะไปเหลาปีกวาว170เซนติเมตรวาว2ห้องครับครับงานโค้งให้พี่น้องทั้งจังหวัด ทั้งไปทั้งนครพนมครับเนาะครับเนาะครับพอดีพี่น้องเพิ่นขอมา เพิ่นขอผมมา ไปเล่นเนาะครับเนาะ ตั้งแต่เดือนก่อนนะครับพี่น้องเดือนก่อนตั้งแต่วันที่5ธันวาคม มื้อนี้ก็เป็นวันที่9แล้วครับผมยังทันมีเวลาได้เฮ็ดให้เพิ่นครับแต่ใครเนี่ยครับ เพิ่นเป็นคนบ่ค่อยยากครับผมครับเอาเป็นว่าตามคิวนะครับเนาะครับเจอกันใหม่ครับมื้อนี้ครับเดี๋ยวรอบดึกๆคันมีนี่ผมจะมาไลฟ์สดว่าวจุฬาให้มึงอีกตัวนึงนะครับจุฬาการล้านครับ เนาะครับเนาะ โอเคครับสวัสดีครับ สู้ๆครับครับผม